สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะของ i n s t a g r กรมค่ะผ่านเว็บไซต์เทมเมมขีดทีเค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะจะมีั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอืน่นๆอีกมากมายค่ะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่นะคะใครที่สนใจสมัครนะคะก็เลือกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ <S <S และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพรอกกอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่จะต้องตีสองช่องนี้ด้วยค่ะแล้วกดทาการสมัครสมา,สมา,สมาชิกได้เลยค่ะ หรือว,ว่าจะลงทะเบียนผ่านจีเมลนะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะนี่นะคะแล้วเราก็ไปเลือกที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะแล้วก็หมวดหมู่นะคะของเราจะเลือกเป็นบริการไลน์นะคะเป็นเพิ่มยอดไลน์นะคะเราจะเลือกเป็นรหัส4913นะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพับดูวิการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่โพสท,ที่เราจะทําการเพิ่มไลค์นะคะเราจะทําการเพิ่มโพสนี้นะคะมีถูกใจอยู่ที่103นะคะเราทการคัดลอกลิงก์ค่ะแนะานำวางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่100 <c oughs> นะคะครับดิการเพียงหนึ่งบาทนะคะคือถูกมากๆเลยค่ะแล้วกดทําการสั่งซื้อเลยค่ะพอ <c oughs> สั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคําสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะจะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบสายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน qr code ทุกธนาคารนะคะแล้ว <nous S 2> ก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอังเปล wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นช h i เพ p a ค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริ p t o นะคะก็ะคะคาสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพับดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้นรอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จํานวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบสายมือนี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการ เป็นการช่องทางการหารายได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ห้าเปอร์ซ็นะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยะคะ่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดตอ่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกได้เลยนะคะจะติดตอ mixing, ่อผ่านไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะ <c communicate> แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะ <au> นี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติ <c oughs> ดต่อแอดมินหาตรงนี้ก็กได้เช่นเดียวกันนะคะ uh แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ig นะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะตอนนี้นะคะยอดถูกใจก็ขึ้นเป็น203แล้วนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ